เกี่ยวก้อยพี่ก่อนเร็ว นี่ดีกันดีกัน
มีแฟนแล้วไม่สนใจน้อง
โอ้จริง
อูมามิคิมิโนโตะโอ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 
นี่นะคะพี่ปอนเปิดคลิปซิว่าเกิดอะไรขึ้นเกลลี่เป็นอะไรคะ
เกลลี่งอนพี่ใหม่นะครับ เพราะว่าบอกว่ามีแฟนแล้วไม่สนใจน้อง มีแฟนแล้วไม่สนใจน้อง
โอ้จริงเหรอนู่นเขากำลังไปง้ออยู่นะคะไปไปเร็วพี่ปอนก็ต้องช่วยพี่ใหม่ด้วยแล้วตอนเนี้ย นี่นะคะ ทุกคนเกลลี่งอนพี่ใหม่พี่ใหม่กำลังง้ออยู่ เอาไปนั่งทับน้อง น้องเบนแล้ว
ลุกมา
ลุกมาเร็ว น้องแบนน้องบอกแบนหมูทับอ่ะ
ป้าเกลป้าไปกินมิงไป
ไม่ไป
อ่ะ
นี่น้อง
เธอง้อเลยเขา
ไป
งอนน้องงอน
ไม่เกี่ยวอันเนี้ย
ซื้อแคร์แบร์ป่ะ
เธอง้อเลยเขาไม่เกี่ยว
ได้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 ไปซื้อแคร์แบร์ป่ะ
ง้อเลยเขาไม่เกี่ยว
เอาพี่ใหม่ไม่
ไปเปล่า
เนี่ยอันนี้แม่ใครอ่ะ
เกี่ยวได้ไง น้องบอกว่า
ไปซื้อแคร์แบร์ป่ะ
น้องงอนพี่ใหม่ น้องงอนพี่ใหม่พี่ใหม่
ฮะ
ไปแม่จะไปแล้วนะ
ไม่ไปไปเลยก็ไปสิจะไปไหนก็ไป
ไม่ได้จะให้ไปกินบิงซูให้แม่
ไม่ไปไม่ชอบกิน
ให้บอกคืนดี
ไปซื้อแคร์บิง
กันก่อน
คืนดีกันก่อนเร็วๆ
แล้วแม่จะกลับบ้านแล้ว
เกี่ยวก้อยก่อนเกี่ยวก้อยก่อน
สองคนเลย
เกียวก้อย
อ่ะตอนนี้จะคืนดีได้หรือยังคะโอ้ดูพี่เขาลงทุนเร็วๆเกี่ยวก้อยพี่ก่อนเร็ว นี่ดีกันดีกัน
กบาย
เอ็กซ์มากะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ใหม่จะกลับก่อนแล้วนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
เพราะว่าต้องไป
จะไปไหนบอกน้องๆก่อน จะไปไหน
ไปต่อขนแสล
ไปต่อขนตานะคะทุกคน ต่อขนตาเดี๋ยวขอดูขนตาปัจจุบันหน่อย นี่ขนตาปัจจุบันนะไม่มีเลย
แหมเป็นคนถ่ายนั่นแหละ
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะต่อยมาเป็นไง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะทุกคน
บอกเคยคนอินเดีย
นี่
เขาไม่ต่อละ
เขาไปกันสองคนนะทุกคน
ไม่ต่อละ
โอเค ไปต่อไปต่อ ไปแล้วเราก็จะเหลือพี่โปเต้นะคะ พี่ไม้แล้วก็แม่หนึ่งแม่เกดนะคะ แล้วก็เกลลี่
สำหรับคลิปนี้เกลลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เราติดตามคลิปไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ไม่อยู่ทำอะไรน่ะ